สวัสดีค่ะแม่อุ๋ยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อมาเบิ่งนาพี่น้อง พี่อ้วนสิพาเฮ็ดหยัง
นี่พี่น้อง มาเพิ่นมาใส่เบ็ด มาไว้เพิ่นเบิ่งเหยื่อนี่
ซื้อหนอน ลงทุนซื้อหนอน
ลงทุนซื้อหนอนพี่น้องมาใส่เบิ่งเบิ่งน้ำขึ้นแก่ง
เบิ่งน้ำเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าแม่อุ๋ยติล่ะพี่น้อง
อยู่นะ มาลองเบิ่งว่าสิหมานบ่
ไปใส่ก็บ่ได้ช่วงนี้ฝนตกดีหลาย มึงติน่ะ นี่ขนาดสูงสูง เบิ่งเถียง เถียงก็ใกล้สิท่วมละ เหลืออยู่นิดหนึ่ง ตามไปเบิ่งพี่อ้วน โอ้ยฝนก็ตกแห้งแต่แม่อุ๋ยไปเอาลมกัน เดี๋ยวตามพี่อ้วนไป ตรงกลางลม เดี๋ยวโทรศัพท์เปียก ไปใช้กับบ่ได้พี่น้องเอ้ย คลิปก็บ่ได้ลงเป็นอาทิตย์ละโอ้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  มีสามฤดูเอาโลดมือหนึ่ง ทั้งฝนทั้งลมทั้งหนาว น้ำท่วมหน้าแม่โอ้ยบ้านพี่น้องคือสิบ่มีน้ำท่วมเนาะ ได้แล้วบ่
ใส่สองหลังไปพุ่น นี่หลังหนึ่งสองหลัง นี่หลังไปนี่นะ โอ้ใส่หลังหนึ่ง
เดี๋ยวสิพายาม ขากล้องก็บ่ได้เอามา คิดว่าสิได้มาอั่นว่าสิออกมาเบิ่งน้ำซื่อ ตกคันแท่หน้านี่ล่ะพอแห้งเนาะ ทั้งคนทั้งโทรศัพท์เนาะ
อืม อืม เทียบกลางน้ำตัว มาทดลองเบิ่งหนอน
เป็นไหนแล้ว
ว่ากินดีบ่
นอน เอ้ยสวัสดีน้ำบ่พี่น้อง เคยเห็นทะเลบ่
อืม
ทะเลบ้านหนองหลักอำเภอม่วงสามสิบนะจ้า พิกัดอำเภอม่วงสามสิบ
มันจะไม่เห็น
หน้าติดเซบก อ่ะไปทางไหนโอ้โห
ไม่พี่น้อง เม็ดก็ประมาณ
คุณ
เก้าหัวหลังนี่ละ ห้าสามสิบนี่ละ
ไปไปไป
ดูกันสิได้บ่
น้ำมันหลายเกิน
ไม่กินเป็น
น้ำหลายเกินไป เออ หื นี่ปลาหยังสัตว์ลอยอยู่นี่ น้ำมันก็มาโพดเนาะ เขาอยู่ใต้น้ำพุ่นเด้อนี่พี่น้องนี่คือเขาเด้นี่แต่ว่า
ผู้ไปสวมหัวไหม
น้ำมันท่วม ให้นี่เพิ่นขนาด จกลึกๆเลยเด้นี่ น้ำนั่นกะแรงนี่ให้นี่มันสูง ฟังผุนบ่มีเขาเด้ฟังผุนเป็นหญ้าเขาไม่อยู่ยอมเดียวนี่ ขนาดสูงสูง พาชมบรรยากาศเอาพี่น้องบรรยากาศน้ำท่วม เฮ็ดก็บ่ได้ไปเก็บ ถ้าขุดมันแซง มันแซงก็จักสิยังให้หรือบ่น้ำท่วม มันตายอยู่บ่ฮึ
บ่ตายมัน เฮียงแตกดีเฮียงมักน้ำ
หอยก็สิหลายเด้อบาดนี่ถ้าขัวหอย น้ำแกงมา แมงซีบ่ บรรยากาศ ไปเบิ่งเบ็ดป่าน เหยื่อนอนบ่ได้ผลพี่น้อง จักสิมานบ่มานดอก คำล่ะ โอ้ บ่มานก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ มาเบิ่งน้ำท่วมนำแม่อุ๋ยกับพ่อเนาะ เอาเหยื่อหวกมาใส่ เบิ่งบรรยากาศน้ำท่วมเอา แต่บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะ เขาเจ้าก็มาหากลางมอง พี่น้องทาง ไกลมากางมอง แต่ละบ่มีปลาซ้ำ หรือบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ขากล้องมานำเลย อย่างนี้จ้ะ อย่างแห้งยัน ยิง คอยองก่อน ไปปักไว้หมองนั้นน้ำมันไหล โอ้ มีอิงติ้ง มีอย่างอุ้ยน่ะดิปลาคอสองตัวสามตัว มันบ่ โอ้ยพี่น้องแนมเห็นบ่ มันมาเล่นน้ำไหลหม่องนี้แหม อ้าแต่ว่ามันบ่กินเหยื่อเฮา มันบ่อึดของกินเนาะ บ่อึดอาหารกินก็เลยบ่สนใจ น้ำมันกว้าง เออ ลมหนาวมาละบาด ย่างกลับย่างกลับ ชมบรรยากาศไป บ่อันนี้ละเด้บ่ท่วมปีที่แล้วก็บ่ท่วม ปีก่อนก็บ่ท่วม ท่วมตอนสามปีที่แล้วนี่ แต่มันก็ลดไวปีนี้บ่นะ นี่รอบสองลดง่ายบ่บุ อันนี้คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแม่อุ๋ย มันอยู่ส่ำนี้ล่ะทางพู้นคือหญ้าป๊าดพู้นแหล่มาอีกแล้วพู้น เปิดมาอีกล่ะ เอ้ย ชมบรรยากาศไปเนาะ ปลาใส่เบ็ดก็บ่หมานกางมองเพิ่นกางมองก็บ่หมานพี่น้อง มันบ่มันน้ำมันกว้างมันบ่มีปลาเนาะ มาแหล่คักแท้ ตกบ่ทันพอบ่ ปลาไปอ้วนกันนะหมานอยู่บ่ตั้งพุ่น ไปมากางมองกันหมานบ่ตะวันหมานบ่ ได้อยู่บ่ ฮะ
ยาม
บ่คือ
ขนาดนี้หัวก็ยังหล่อนโอ้
บ่คือว่าซั่นพี่น้อง
เดี๋ยวไปใส่เสียบให้บ่ใหญ่กัน
ฮะ
เสียบเงี้ยบ่ใหญ่บ่ใหญ่
ยังเหลืออยู่บ่หวกยังเหลือบ่ โอ้ยชมบรรยากาศไปพี่น้องชมบรรยากาศ นี่มันคือทะเลชัดๆเลย ไปละจ้า คลิปนี้ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่บ่รู้ว่าสิไปหาอิหยังคือกันบ่มีหยังไปละพี่น้อง มาหน้ากะสิจักสิไปไสล่ะนี่มีแต่น้ำตามนี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาติดตามรับชมว่ามีหยังสิลงให้เบิ่งไปละจ้า